สวัสดีค่ะ
ไอเล็ก
พบกับช่องพังน้องอาย Channel นะคะ น้องอายมาแล้วนะคะอากาศร้อนนะคะ
ดูหนังฟังเพลง
วันนี้
ข้างหลังเป็น เป็นหนังข้างหน้าเป็นเพลง
ทั้งลมทั้งหนาวทั้งร้อนในวันเดียวกันเลยนะคะ อาจารย์
จ้า
<laughs> น้ำไม่ไหลนะวันนี้น้ำไม่ไหล ไหลค่อย ไหลค่อยไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่ไหลไหลค่อยนะ มองไปข้างหลังมีแต่น้ำเลยนะคะ
หรือว่าแต่ข้างหลังเลยค่ะข้างหน้าก็น้ำเหมือนกันค่ะ
มีแต่น้ำเลยนะ
อายกินก็น้ำ
อาย
ระวังไฟนะแม่
<laughs> วันนี้ทำความสะอาดให้กับน้องอายนะคะ เสบียงน้องอายเพียบเลย
แม่ถ้าไฟเจอน้ำเป็นไง ถ้าไฟเจอน้ำมันก็จะดับใช่ไหม
โอ้ น้องอายสวยแล้ววันนี้ มันกับน้องอายช่วงกลางคืนน้องอายน่าจะไม่ได้หลับได้นอนเนาะ เพราะว่าลมแรงนะคะ ลมแรงมากเลย
เอออยากกับดูในทะเล
เพราะว่า
ดูแถวพัทยา
มีแต่เสียงน้ำนะคะ เสียงลมนะคะ
คลื่นอ่า
ลมแรงคลื่น
คลื่นน่าประมาณสามเมตร
คลื่น
ประมาณนี้
<laughs> มีแต่คลื่นทะเลสาบเลยนะคะ น้องอายนอนไม่หลับ
แต่แต่ว่าเรือแต่ว่าเรือไม้เนี่ยเกือบเกือบคว่ำ
<laughs> มันกับน้องอายยืนหลับช่วงกลางวัน
ไปไม่ได้เลยเรือ ช่วงนี้เรือออกงดออกจากฝั่งครับไม่ค่อยมีใครมา มานี่แม่อะไรนะมามามาใส่มาหาปลาไง
ช่วงนี้ก็ไม่มีไม่มีใครมาหาปลาแล้วนะเพราะว่า
มาประมงมาประมง เพราะคลื่นแรง
คลื่นแรง
น่าจะมาสองสามเมตรได้ครับ
<laughs>
ลมแรงมาก
ใช่ไหมน้องอาย น้องอายก็จะหลับช่วงประมาณตีสี่กว่าๆนะเพราะว่า
ทะเลทะเลสาบ อีสาน
พอควานไม่ควานก็นอนอยู่ใกล้ๆกับน้องอายด้วยนะ มันกลับนอนไม่ค่อยอิ่มนะ ลมแรงหนาว พอตกกลางวันก็แดดแดดแรงร้อน วันหนึ่งมีหลายฤดูเลยนะ
พอตกกลางคืนก็จะมืด
ใช่ไหมน้องอาย
ใช่ น้องอายว่างงพ่อควานแม่ควานพูดอะไรกัน พอกลางวันออกมาก็จะจะสว่างใช่ไหม
ค่ะฝากแม่ๆแวะส่งกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอายช้างตกงานด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ใต้เม้นต์มาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ